Action
อุ้ย
อุ้ย อะไรครับครู
อุ้ยอะไรครับครูที่เสร็จ Action
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยอะไรครับครู
เอาอุ้ยเดียว อยู่ไหน
เดี๋ยว
อุ้ยเดียวว่าอุ้ยอะไร
เอาใหม่ซ้อมทีนี้อ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
คือพอผมอุ้ยปั๊บผมพูดได้เลยใช่ไหมพี่คือผมลนตรงที่ว่า
ใช่ อุ้ย อุ้ยเลยครับครู
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
นี่
อุ้ยอะไรครับครู
อุ้ย อุ้ยอะไรครับครู
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
เออ
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
เออมา
Action
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
ไม่
เดี๋ยวผมพักครับ
Action
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู ได้ไหมพี่
ไม่ได้พี่หนุ่มหัวเราะ พี่หนุ่มหัวเราะ
เออเมื่อกี้ทำเมื่อกี้ถูกแล้วถูกแล้วพี่ผิดเอง
เอาเลย
มา มา โอ้ย
ไอ้ข้างนอกอย่าเดินนะ
ไม่คิดว่ากล้องจะกลับมานี่ด้วย
กลัวผีนะพี่ Action
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ
อีกนิดเดียวได้แล้วพี่อุ้ยอุ้ยถูกแล้วอุ้ยแรกก็ถูกแล้วมาพร้อมก็
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนผมจะหัวเราะเขาอ่ะพี่ผมจะทำยังไงดีอ่ะ
ทีเดียวเองพี่อัดใจเดียวเอากูพร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ผมแม่งหัวเราะจนเยี่ยวจะแตกกันเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอะไรครับครู
เออเนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
ไม่อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
อุ้ยแบบพี่หนุ่มอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
ผมกูหัวเราะเรื่องอะไรพี่พศ
พี่อย่าหยิบสิก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันครับครูพี่อย่าหยิบสิก็ดีเหมือนกันครับครูพี่เป็นเพื่อนกันนะ
พักต่อเลข4 ครับพักต่อเลข5ครับ
ได้เลยครับ